สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำต่อไฟ LED นะครับ รอบหลังคา Sunroof นะครับของ MG ZS นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่า วิธีการต่อนะครับ ผมต่อลักษณะแบบไหน นะครับ นี่ต่อ Sunroof นะครับ ไฟ Sunroof นะครับ นี่คืออุปกรณ์ นะครับ ที่ผมทำ ครับก็จะซื้อ ตัวริบบิ้นนะครับอันนี้ผมลองทดลองต่อและมันโอเคใช้ได้นะครับ วิธีการต่อ ครับอันนี้ผมก็จะมีการเช็คไฟก่อน นะครับ ว่าโอเคมีไฟตรงไหนเราต้องต่อจุดไหนอะไรยังไงนะครับ ผมก็จะตั้ง นะครับที่ DC นะครับ 20 โวลต์นะครับ เป็นกระแสตรงนะครับ ก็อันนี้ผมก็ลองถอดแล้วก็ลองไปบัดกรีดูนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าผมต่อเอาสายสีแดงเนี่ยเข้าตรงกลาง นะครับ แล้วก็สายสีดำแดงเนี่ยเข้าตรงริม นะครับ เข้าริมฝั่งไหนก็ได้นะครับ เชื่อมต่อกับตัว ไฟตรงนี้นะครับ ก็มันก็จะติดนะครับ เวลาเราเปิดเดี๋ยวเราลองเปิดดูนะครับ นะครับปึ๊บ นะครับ เห็นไหมครับ ไฟก็ติดปกติ นะครับไฟติดปกติ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมลองปิด แล้วก็ไฟด้านล่างก็จะติดด้วย นะครับ นี่นะครับ โดยผมจะต่อสายลงมานะครับ แล้วมาต่อเข้ากับตัว ไอ อันนี้ผมยังไม่ได้พันสาย นะครับ ยังไม่ได้พันสายนะครับก็จะเห็นว่าไฟก็จะติด นะครับ ปกติ นะครับ ก็มี ไม่ยากนะครับ ถ้าเรามีตัว บัดกรีสายนะครับ สามารถบัดกรีเข้าไปเข้ากับ ตัว เข้ากับตัวกับแผงวงจรตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถทำได้ ครับ วิธีการแกะก็ไม่ยากครับคือแกะตรงบริเวณตรงนี้ นะครับ มันจะมีคลิปล็อกอยู่ นะครับ คลิปล็อกอยู่แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวงัด นะครับ แงะขึ้นมานะครับ วิธีการก็ไม่ยากมีหลายไซส์นะครับหาซื้อได้ใน Lazada นะครับ แล้วก็ถุงมือที่ผมใช้ นะครับบัดกรี นะครับ เดี๋ยวเราลองมาติดกันดูนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหม นะครับ มันจะสวยงามหรือเปล่านะครับ ครับผมก็เดินติดตั้ง เรียบร้อยแล้วนะครับ LED นะ รอบคันเลย นะครับ นะครับรอบคัน แล้วก็เดี๋ยวจะ มาต่อสายนะครับเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหลังต่อสายเสร็จแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็ต่อไฟเรียบร้อยแล้ว ครับ มันจะไม่ค่อย ชัดเท่าไหร่เพราะมันยังสว่างอยู่ ครับ ปึ๊บ กาวสองหน้ามันไม่ค่อยอยู่นะครับ ก็เลยต้องใช้ เทปช่วยด้วย นี่นะครับมันก็จะ เป็นลักษณะแบบนี้ กลางคืนก็จะแจ่ม มากๆ ต้องดูตอนกลางคืนอีกทีนึง นะครับ เดี๋ยวเราลองปิดม่านบังแดดดูนะครับว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหม นะครับ มันก็ยัง เห็นไหมครับขอบไฟมันก็ยัง สว่างอยู่ นะครับ เดี๋ยวลองปิดซันรูฟดู เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้ นะครับ โอเค ก็เป็นอันว่า เรียบร้อย นะครับการติดไฟ LED บน หลังคาซันรูฟนะครับเดี๋ยวต้องดูตอนคืนอีกทีนะครับ